Darling, you send me. I know you send me.
สวัสดีค่ะ itstmakupaholic ค่ะ ตองเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ตองก็จะเอา how to หรือว่า makeup look นี้มาฝากนั่นเองจ้า เรียกได้ว่าเป็นลุคแรกของปี 2564 เลยนะคะสำหรับปีนี้ตองก็ตั้งใจว่าตองจะทำคลิป how to ออกมาให้บ่อยกว่าปีที่ผ่านๆมานะจ๊ะ ซึ่งสำหรับลุคนี้นะคะ ก็จะเป็นลุคอย่างที่เห็นเลยว่ามีกลิ่นอายวินเทจนะคะ ซึ่งจริงๆตองได้แรงบันดาลใจมาจากหลายๆอย่างมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมูลี่อันนี้ที่แต่งลุคเอลฟ์เมื่อสิ้นปีที่แล้วนะคะ รวมไปถึงว่าตอนที่แต่งลุคเอลฟ์เนี่ยก็จะมีการ cut crease หรือว่าการแต่งงานตาแบบประมาณนี้ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราอยากจะหยิบเนี่ยกิมมิคที่เป็นการแต่งงานตาสไตล์วินเทจรู้สึกมีความดิสโก้หรือว่ามีความแบบ twiggy นิดนึง มีแสงวิบวับ แล้วก็รวมไปถึงว่าเลือกใช้โทนสีประจำปีนี้ ก็คือสีเหลืองแล้วก็สีเทานั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับงานตาก็คือจะมีสีเหลืองเป็นกิมมิคสำคัญนะคะ รวมถึงว่าใช้สีเทาเข้มกับสีดำเนี่ยในการ cut crease ก็เลยออกมาเป็นลุคนี้นั่นเองใช้เครื่องสำอางอะไร แล้วก็แต่งอะไรยังไงบ้าง มีสเต็ปแบบไหนอะไรยังไงบ้างต้องบอกได้แค่ว่าเป็นอีกลุคที่สนุกมาก เพราะว่าเราไม่ได้แต่งลุคสไตล์วินเทจแบบนี้มานานมากๆ คือจริงๆเคยแต่งลุค twiggy นะคะ แต่ว่านานมากแล้ว แล้วก็ไม่ได้แต่งสไตล์นี้อีกเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกลุคที่มีความสนุกสนานแล้วเอามาฝากเพื่อนๆแบบตั้งใจมากๆ ก็ไปดูกันได้เลยค่ะ ก็คือสำหรับโทนเนอร์ที่ต้องใช้ช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็น Clinique นะคะ Clarifying Lotion Twice a Day Exfoliator นะคะ จะเป็นสูตร 1 นั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งตัวนี้ช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองด้วย เริ่มที่อันนี้นะคะ Lancome Genifique นะคะ ปรับสมดุลผิวได้ดีมากๆ แล้วก็ช่วยให้ผิวนั้นแข็งแรงด้วยนะคะ มันเป็นตัวโลชั่นนั่นเอง ประมาณ 2-3 หยดนี่ก็คือแบบชุ่มชื้นเลยนะคะ ตัวนี้เป็น Fresh นะคะ ปลุกผิวมากของ Kiehl's นะ เป็น Hydro Plumping นะคะ Retexturizing นะคะ Serum Concentrate นั่นเอง บางเบาค่ะ I love แล้วก็เดี๋ยวมาลงตัวลิปบำรุงก่อนนะ เพราะว่าปากแห้งนะคะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ เป็น Clarins นะจ๊ะ เป็น Lip Comfort Oil ตัวนี้จะเป็นสูตรเก่า แล้วก็จะมาใช้ครีมกันแดดนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ the LABATORIAN นะคะ เนื้อเขาแบบเบาสบายผิวมากๆ แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดการอุดตันแน่นอนนะคะ เพราะว่าแบรนด์นี้คือแบบตอบโจทย์คนเป็นสิวมากๆ แล้วก็กันแดดได้ดีนะคะ ไม่รู้สึกว่าร้อนเผาหน้าระหว่างวันเนาะ Skincare เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มาเริ่มแต่งหน้ากันดีกว่า ก็ก่อนที่จะมาลงรองพื้นหรือว่าคอนซีลเลอร์นะคะ ตองก็จะใช้เป็นตัวนี้ก่อน ตัวนี้คือ ลองซื้อมาใช้ดูนะคะ ก็จะเป็นของ Too Faced เป็น Hangover 3 in 1 นะคะจะมีความหอม
ประเด็นคือตัวนี้
coconut หอมมะพร้าวนิดนึง แล้วเราก็จะ รอก่อน ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ตองก็จะมาลงตัว Base Makeup วันนี้จะใช้เป็นตัวนี้นะคะของ Cover Mark นะคะ Connecting Base คือตัวนี้เนื้อมันมีความแบบเบามากๆนะคะ ใช้ต่อครั้งไม่ต้องเยอะเลย แล้วก็ก่อนที่จะลงรองพื้นนะคะ เนื่องจากตองเป็นคนที่มีรอยสิวเยอะ ตองก็จะใช้คอนซีลเลอร์ในการแต้มบริเวณที่เป็นรอยสิวก่อน อันนี้ก็คือจะถ้าคนที่เคยดู how to ตองก็จะรู้ว่าตองจะทำแบบนี้ทุกครั้งเลยนะคะ ก็จะป้ายลงไปก่อนเลยนะคะ เราก็จะทิ้งเอาไว้ประมาณ 1-2 นาที เราก็ค่อยๆ กดตัวรองพื้นทับลงไปนั่นเองนะ ซึ่งสำหรับตัวที่ใช้อันนี้นะคะ ก็จะเป็นของ Cover Mark นะ เดี๋ยวต้องขึ้นชื่อให้ เขาจะเป็น Foundation เนื้อครีม แต่ว่าเขามีความเข้มข้นมากๆ แล้วก็เม็ดสีชัดมากๆนะ ตองก็เลยเอามาใช้เป็นคอนซีลเลอร์ได้นั่นเอง แล้วก็บริเวณใต้ตานะคะ ก่อนที่จะมาลงคอนซีลเลอร์ตองก็จะใช้ เป็นตัว corrector สี Peach ของ Bobbi Brown นะคะ ในการ กดกบความช้ำก่อน ตัวนี้ก็จะลงบริเวณใต้ตาเนาะ ก็ความช้ำจะดูดีขึ้นมาระดับหนึ่งนะคะ เราก็จะใช้คอนซีลเลอร์นะคะของ Hourglass นะคะ สำหรับรองพื้นนะคะ ก็จะใช้ลูกรักตัวเดิมนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นของ Shiseido นั่นเองนะคะ ต้องใช้ เบอร์ 250 หรือว่าสีแซนนั่นเองค่ะ ชอบตรงที่เขามีหัวล็อกนะจ๊ะ ตองก็จะเน้นตบๆลงในบริเวณที่มี รอยสิวชัดนะคะ แล้วใช้ฟองน้ำ blend ออกจากตรงนั้นไปนั่นเองนะคะ ก็จะใช้ฟองน้ำชุบน้ำนะคะ บริเวณใต้ตาคือสีมันจะขาวกว่าตองก็จะเก็บไว้ blend ตอนสุดท้ายนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะใช้แป้ง Translucent ของ Shiseido ที่เป็นรุ่นเดียวกันเลยนะคะ ในการเซตเบาๆให้ทั่วผิวนะคะ ซึ่งตัวนี้จะช่วยเบลอรูขุมขนได้ดีเลยแหละ หลังจากที่เซตผิวด้วยแป้งที่เป็น translucent เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าตองเป็นคนที่มีรอยสิวเยอะ ตองเป็นคนที่มีรอยสิวเยอะนะคะ ตองก็จะใช้ของ Burberry นะคะ จะเป็นตัวรุ่น Matte Glow Compact นะคะ ตองจะใช้ตัว Puff นะคะ กดแป้ง ตัวนี้จะเป็นผสมรองพื้นแต่ว่าปกปิดดีแล้วก็มีความบางเบานะคะ มีความยังดูเป็นผิว ตองก็จะกดบริเวณที่ มีรอยสิวชัดๆไปก่อนนะคะ ด้วยตัว Puff เนาะใช้กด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 แล้วก็ใช้ปัดวนเบาๆ เพื่อเอาแบบว่าแป้งส่วนเกินออกนะคะ ก็เป็นอัน finish งานผิวจ้ะ แน่นอนว่าก็คือจะเริ่มที่สีเหลืองอันนี้นะคะ แต่ว่าก่อนที่จะลงนะ เดี๋ยวมา เบสพื้นที่ที่เราจะลงกันก่อน โดย หลังจากที่ใช้คอนซีลเลอร์นะคะในการลงพื้นที่ไปก่อน แล้วก็ใช้สีเหลืองค่อยๆกดนะคะ ก็จะทำให้เห็นสีชัดขึ้นนิดนึง ที่เป็น wing นะคะ เดี๋ยวเรา ค่อยมาใช้สีดำในการเก็บรายละเอียดอีกทีนึงแล้วกัน โอเคค่ะสำหรับ ลายที่เราจะเอามา cut crease นะคะ ตองก็จะใช้เป็นโทนสีเทาที่อยู่ใน palette Kat Von D อันนี้นะคะ Shade and Light Eye นะคะ จะเป็นในโหมดสีเทาอันนี้นะคะ ตองก็จะใช้สีเทาเข้มก่อน ใช้แปรงนะคะ ใช้ด้านข้าง แตะลงไปอย่างนี้ เราจะเขียน เส้นข้างบนก่อนนะคะ เราจะกำหนดพื้นที่วิงทั้งหมดก่อน แล้วเราก็จะใช้แปรงนะคะในการ เบลนขึ้นมาเหนือรอยพับตานะคะ เหนือเส้นนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะตองก็จะใช้ สีที่เป็นสีเทาอ่อนนะคะ ใช้แปรงหัวเล็กๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นนะคะก็เริ่มแตะที่สีเทาและแตะสีดำมานิดนึง เราจะได้ให้เส้นมันชัดขึ้น หลังจากนั้นก็ใช้สีเทานะคะ กับสีดำผสมดูละลาย คลีนบริเวณหัวตานิดนึงนะคะ โดยใช้คอนซีลเลอร์ก่อน เปิดให้หัวตามันใหญ่ขึ้น รวมถึง clean บริเวณนี้ด้วยนะคะ ผมสีเหลืองบริเวณหัวตาที่มันโล่ง ก็จะใช้สีดำนะคะ ต้องใช้ของ BY อันนี้คือเพิ่งแกะใหม่เพราะว่าตัวแท่งสีดำอันเก่าให้เพื่อนไปแล้ว เราป้ายยาเพื่อนไปเพราะมันกันน้ำกันเหงื่อ เราก็จะเขียน liner แบบ เขียนให้รู้ว่าเขียนนะคะ หลังจากเขียน liner เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมีการจิกหัวตาออกมาอย่างนี้เนาะ สมัชออกมาแค่นิดหน่อยเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะแตะสีดำนิดนึง ตองก็จะเขียน waterline ด้วยสีขาวนะคะ ประมาณนี้นะคะ ซึ่งหลังจากนั้นนะคะ ตองจะเขียนขนตาปลอมบริเวณข้างล่างนิดนึงนะคะ เราก็จะมาเก็บรายละเอียดบริเวณที่เราcut crease เอาไว้นิดนึงนะคะ เราก็จะเก็บด้วยสีดำนะคะ แล้วเราก็จะมาใช้แปรงในการแบบว่า blend สีเทานิดนึง blend ขอบมันนิดนึง เดี๋ยวมาติดขนตาปลอมกันก่อนดีกว่า ซึ่งตองต้องใช้เวลาเดี๋ยวไปติดแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่ติด ขนตาปลอมเสร็จแล้ว มันเป็นคนละเบอร์กันดูออกป่ะ เพราะว่าหา แต่ละเบอร์เหลืออย่างละข้างก็เลย แล้วก็จะมาใช้มาสคาร่านะคะ อันนี้จะเป็นของ Canmake นะคะ ปัดนั่นเองจ้ะ คือปัดเพื่อให้ตัวขนตาจริงเรามันแบบ เกาะไปกับตัวขนตาปลอมนั่นเองนะคะ I love ขนตาร้านนี้มากเลย แต่แบบว่าตอนนี้เบอร์ที่ I love คือแบบว่าขาดตลาดนะคะ แล้วก็ปัดมาสคาร่าขนตาล่างด้วยค่ะ แล้วก็สำหรับงานคิ้วนะคะ ก็จะไม่ได้ถึงขั้นแบบเขียนเป็นเส้นอะไรอย่างนี้นะคะ ตองก็จะมาใช้ eyeshadow สีน้ำตาลติดเทานะคะ ในการระบายก่อน โอเค ก็จะได้คิ้วที่ เริ่มเห็นชัดประมาณนี้นะคะ เพราะว่าขนคิ้วตองมันมีเยอะพอสมควรแล้วเดี๋ยวตองก็จะมาใช้มาสคาร่าสีน้ำตาลนะคะ ในการปัดให้ขนคิ้วมันเรียงเส้นนั่นเอง สามารถใช้มาสคาร่าสีน้ำตาลที่ใกล้หมดแล้วก็ได้นะ เพราะว่า เราไม่ต้องการให้มันเคลือบขนคิ้วจนชัดมากนะคะ แต่ว่าเราอยากให้มันเรียงเส้นเท่านั้นเอง
รุ่นเดียว
ก็คือเป็น Canmake รุ่นเดียวกับที่ตองใช้ปัดขนตาไปเมื่อกี้ แต่ว่าอันนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ตองก็จะปาดตัวไฟเบอร์ออกไปให้ได้เยอะที่สุดนะคะ แล้วก็จะใช้ด้านที่มันโค้งลงมาอย่างนี้นะคะ ในการค่อยๆสะกิดขนคิ้วขึ้นนั่นเอง คือสำหรับคนที่เป็นมือใหม่มากๆ เราอยากใช้วิธีนี้นะคะ ก็ใช้ทิชชู่ซับมาสคาร่าไปเลยก็ได้ อาจจะเสียดายเล็กน้อย แต่ว่ามันดีกว่าพลาดนั่นเองนะคะ เขียนหางคิ้วนิดนึงละกัน เพราะว่าหางคิ้วเราขาด ก็จะใช้สีน้ำตาลเทาผสมกับสีน้ำตาล ที่มันเป็นน้ำตาลกลางนะคะ ในการ เขียนหางออกมานิดนึง หลังจากที่งานตากับงานคิ้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มที่งานแก้มกันสำหรับงานแก้มวันนี้ก็อาจจะเป็นโทนส้มพีชละกันแล้วปากก็จะเป็นสี ส้มน้ำตาลนูดพีชประมาณนี้ก็คือจะได้ไม่แบบว่าสีโดดเกินไปนะคะ ต้องจะเริ่มที่ brush รุ่นนี้ก่อน อันนี้ pre-order มาเลยเพราะว่าเราอยากเล่นสีนี้นะคะ มันจะเป็นสีส้มที่แบบ ส้มตุ่นอะซึ่งสำหรับบริเวณที่ลงงานแก้มนะคะ ก็จะเป็นการลงแบบนี้เนาะข้างแก้ม อันนี้ก็คือซูมเข้ามาให้ดูสีมันก็น่ารักดี หลังจากที่ลง blush ที่เป็นสีส้มเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาลงโทนพีชกัน ก็จะใช้ palette ของ Burberry ตัวนี้คือ I love มาก สีสวยมาก อันนี้จะเป็นเบอร์ 02 นะคะ เป็น Essential Glow Palette นั่นเอง ก็คือสี blush โทนพีชก็จะอยู่ข้างบนนั่นเอง ตองก็จะใช้ตัวนี้นะคะ จะเน้นด้านบนตรงนี้นะคะ คุณเราอยากบอกว่า สีมันสวยไปปะ คืออย่างหนึ่งที่ตองชอบ palette นี้มากๆ แล้วก็ คืออยากจะบอก เพื่อนอยากจะบอกใครอย่างนี้ก็ตามนะคะว่า palette นี้คือสีสวยมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าตองเป็นคนที่มีรูขุมขนหน้าแก้มพอสมควรเนื่องจากว่าผิวตองมันจะเป็นแบบผิวแบบ acne เนาะแล้วก็จะเป็นผิวผสมซึ่ง รูขุมขนมันเหิบง่ายมาก แต่ว่าตัวนี้นะคะเขาจะไม่เน้นรูขุมขนถึงแม้ว่าทุกสีของเขาอะจะมี shimmer อยู่ก็ตามเพราะว่า shimmer เขาละเอียดมากเป็น shimmer สีทองที่ สวย หลังจากนั้นก็จะมาปัดไฮไลท์นะคะซึ่งไฮไลท์เขาจะมี2โทนโทนข้างบนนี้มันจะเป็นโทนแบบ cool tone นิดนึงจะเป็นสี nude gold นะคะ เอ้ยจะเป็นสี nude gold ใช่แต่ว่าตองจะใช้ rose gold คือจะมีความทองนิดนึงนะคะ เราก็จะลงเฉพาะบริเวณที่ <sighs> สวยเห็นปะสวยมาก <sighs> I love ไลท์ดั้งนิดนึงซึ่งสีน้ำตาลตรงนี้ก็คือสีน้ำตาลสวยถ้าอยากให้มันดูมีความเป็นธรรมชาติก็แตะเบาๆนะคะ ตองก็จะพยายาม จิกตรงนี้เพราะว่าตองชอบเน้น ดั้งตรงนี้นะคะ คือจริงๆไลท์ดั้งสำหรับลุคนี้ก็คือแล้วแต่เลยจะไลท์ก็ได้ไม่ไลท์ก็ได้หรือว่าจะไลท์เป็นทรงไหนก็คือแล้วแต่เลยอันนี้ก็คือเป็นความชอบส่วนตัวนะจ๊ะ แล้วตองก็ชอบ blend ตรงนี้ไม่ขึ้นไปตรงคิ้วนะคะแต่ว่าตองจะจิกเข้ามาตรงนี้ โอเคอาจจะแบบกรึกแบบนี้หน่อยนึง I love it แล้วตองก็จะมาจิ้มกะนะคะ ซึ่งอันนี้คือตองไปขอเทคนิคมาจากเพื่อนที่เป็น makeup artist ชื่อดังนะจ๊ะ แล้วเราก็จะมาจิ้ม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 ลงไปที่สีน้ำตาลนะคะ เคาะออกแล้วก็ค่อยๆโอเคค่ะ หลังจากที่ลงกระเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาใช้แปรงนะคะ ปัด brush ขึ้นมาบริเวณตรงนี้นิดนึง ตรงนี้เบาๆ ปกติเมื่อกี้ที่ตองปัดตรงแก้มตรงนี้ต้องใช้ตัว rose gold ใช่ไหมจะมีความเป็นทองนะคะ แต่ว่าบริเวณที่ตองต้องการไฮไลท์ตองจะใช้เป็น nude gold แทน โอเค บริเวณหัวตา แต่ด้วยความที่ตองอยากให้ตามันพอปขึ้นมานิดนึง เดี๋ยวตองจะใช้
นิดนึง
ไฮไลท์ของ Fenty Beauty โอเค ตบบริเวณ point นิดนึง แล้วก็กระจับปาก ก็จะมาติดเพชรนิดนึงนะคะ บริเวณใต้ตานะคะ จะติดแค่อันเดียวหรือว่า 1 1 2 3 1 2 3แล้วกัน ปริงปริงโอเคก็ใกล้เสร็จแล้วจ้าสำหรับลิปในวันนี้นะ เริ่มที่สีแรกอันนี้ตองต้องบอกว่า สีนี้สวยมากเป็นของ Revlon นะคะ ที่เขา collab กับ DC ใน Wonder Woman ที่เพิ่งเข้าโรงไปนะคะ อันนี้ชื่อสี Amazon สวยมากแม่บอกเลย สวยมากสีนี้ซื้อไปไม่ผิดหวัง โอ้หลังจากนั้นนะคะ ตองก็จะใช้ลิป อันนี้เป็นของ Kat Von D นะจ๊ะไม่มีก็ finish look แล้วนะคะ ซึ่งสำหรับลุคนี้ก็คือจะมีความวินเทจอย่างที่เห็นเลย ชื่อ มานะคะ เพื่อที่จะไปให้สุดนิดนึง หลังจากที่ไหนๆก็วินเทจแล้วจะไม่ยีผมไม่ได้นะจ๊ะ เจว่าไม่ผ่านโอเคเมื่อกี้แอบไปเก็บผมใหม่นิดนึงนะคะแล้วก็ ขอติดตรงนี้หน่อย เยอะไปปะ <laughs> ไม่หรอก เยอะไป ได้อยู่ มา edit เพิ่มนิดนึงนะคะเพราะว่าลืม contour หน้า อยากได้แบบ cheekbone ฝรั่งนิดนึง ลงมาอย่างนี้ เป็นกึกกึก กันไปแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะเรียกได้ว่าคลิปนี้ตองตั้งใจมากๆเช่นเดิมตั้งใจในการแบบว่ามาทำคลิปมากๆนะคะแต่ว่าคลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่สนุกมากๆรวมไปถึงว่าจริงๆใช้การแต่งตาใช้เวลาพอสมควรเพราะว่าไม่ค่อยได้แต่งตาใหญ่เบอร์นี้มาพักใหญ่ๆแล้วนะคะ ลุคเอลฟ์ก็เรียกได้ว่าเป็นลุคที่แบบว่า comeback กันแต่งตาเบอร์ใหญ่แล้วก็อันนี้เป็นลุคต่อมานั่นเองค่ะสำหรับลุคนี้นะคะจริงๆตองต้องบอกเลยว่าการใช้สีเหลืองไม่ว่าจะมาใช้เป็นงานตาหรืองานแก้มเป็นสีที่สนุกมากๆอยากให้ทุกคนลองเล่นกันนะคะรวมไปถึงว่าจะแต่งเป็นเบาๆสไตล์เกาหลีลงสีเหลืองสีเดียวหรือว่าจะลงแค่บริเวณหัวตาก็เรียกได้ว่าเป็นกิมมิคน่ารักน่ารักแล้วก็เป็นโทนสีที่สามารถใช้ได้ง่ายใช้ได้กับทุกคนนะคะแล้วก็ทำให้ลุคมันดูแบบมีความสดใสน่าหยิกน่ารักอะไรประมาณนี้ด้วยนะอยากให้ลองเล่นสีเหลืองกันดูนะคะสำหรับวันนี้ตองก็เอา how to มาฝากประมาณนี้นะคะแล้วเจอกันใหม่เร็วๆนี้นะคะสัญญาว่าจะมาเร็วๆนี้แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ตองไปแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่า Subscribe ช่องตองด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ
Even more than anyone that you adore can love.
Darling, you send me. I know you send me.
Darling, you send me. I know you.
Darling, you send me. I know you send me.